สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะออกไปขนของนะครับ ที่หมู่บ้านสีทองนะครับ ที่พระอินทราชานะครับ ข้างๆกับตลาดต่อยอดนะครับ วันนี้ก็จะวิ่งสองงานนะครับ ภายในวันเดียว ไม่ได้วิ่งติดๆกันแบบนี้มานานแล้วครับ ตั้งแต่ช่วงที่มหาลัยไม่ค่อยเปิดเทอมเราก็ไม่ค่อยได้วิ่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่แบบงานใหญ่ๆ แล้วก็อยู่สถานที่อยู่ไกลกันอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็อยู่ที่พระอินทร์แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่แถวธรรมศาสตร์นะครับ บริเวณใกล้กันก็เลยรับสองงานได้นะครับ ทีนี้ก็ลูกค้านัดไว้เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็ย้ายภายในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ บ้านคนละหลัง
โอ้ส่ง location มา
เอาของมาไว้อีกหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่ง ย้ายกลับไปกลับมานะครับ แต่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ ดูจากรูปที่ส่งมาชึบหมู่บ้านนี้เราก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ หมู่บ้านสีทอง รอลูกค้ามาครับ ลูกค้าอยู่อีกหลังนะครับ กำลังเดินมา แล้วก็กวาดทำความสะอาดรถไว้รอ นี่ครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีแค่เตียงแล้วก็ที่นอนนะครับ แล้วไปไว้อีกหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ของที่โน่นอีกเยอะพอสมควรนะครับ มาไว้ที่นี่นะ
ใส่คล้ายๆเสือของหนังอะ
ห่างกันแค่ซอยเดียวนะครับ ถือว่าง่ายมาก
แบบ
ค่าน้ำมันก็คง
กินเล่น
ไม่เกินร้อยครับ สำหรับงานนี้นะครับ จากนวะมาพระอินทร์ก็ไม่กี่กิโล เนี่ยครับ ของหมดนี่แหละครับ เอาไปไว้บ้านหลังโน้น ส่วนมากก็จากชั้นสองไปชั้นสองนะครับ ของเล็กๆเบาๆแล้วก็ขึ้นบนหัวรถนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ปริมาณเยอะๆนะครับ นี่ ที่นี่ก็จะเป็นเตียงถอดประกอบนะครับ แล้วก็ที่นอนนะครับ ที่ใหญ่ แล้วก็โต๊ะคอมนะครับ เรียบร้อย มีงานแล้วก็วิ่งกันไปนะครับ ลุยกันไปยาวๆช่วงนี้ มีคิวงานถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียว แต่ต้นเดือนหน้าก็ว่าจะกลับบ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับ อาจจะหยุดสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปสูดอากาศอยู่แถวบ้าน ชึบ นี่ครับ บ้านหลังแรกนะครับ ที่เรามาของเมื่อกี้เอามาลง น่าจะซื้อบ้านใหม่นะครับ ถ้าเป็นบ้านแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นคอนโดเราก็ต้องไปวุ่นวายหาที่จอดรถ บางทีก็เป็นลิฟต์อะไรเงี้ย เราก็ มันก็จะยากนิดนึง แต่อันนี้เราสะดวกเพราะว่าหน้าบ้านไม่ต้องรออะไรนะครับ ขึ้นลงง่าย นี่แหละครับ งานแต่ละวัน มีงานก็วิ่งกันไป เสร็จเรียบร้อย นี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เสร็จงานนี้ อีกงานก็ลูกค้านัดไว้บ่ายโมงนะครับ ก็เหลือเวลาอีก สองชั่วโมงกว่า ก็คงไปหาทานข้าวนะครับ แถว ซอยคุณพระนั่นแหละครับ ใกล้ๆธรรมศาสตร์ สำหรับใครที่อยากทำอาชีพแบบนี้ก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ